ครับสวัสดีครับ ปากันแล้วนะครับวันนี้กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ พอดีวันนี้มี สถานการณ์ที่ บ่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ พอดีวันนี้เจอกันในสวนแล้วนะครับปาทุกท่านมาในสวนนะครับ ก็ มาดู มาเก็บน้ำผึ้งนะครับ วันนี้นะครับ เป็นครั้งที่สองนะครับ มาเก็บน้ำผึ้งนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับสำหรับท่านที่ ชอบคลิปแบบนี้นะครับ หรือว่าเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะครับ หรือว่า ใครที่ต้องการเข้ามา เรียนรู้เกี่ยวกับการ ล่อผึ้งโก๋นธรรมชาตินะครับ มาเลี้ยงไว้ในสวนนะครับ เพื่อเก็บน้ำผึ้งไว้กินนะครับ ก็ กด ติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาในสวนเหมือนเดิมนะครับ แต่ มีปัญหาเกิดขึ้นก็คือ ด้วยความชะล่าใจนะครับ ผึ้ง นะครับ มันเข้าอยู่ในโก๋นแล้วนะครับ เป็นต่อนะครับ ต่อปูนนะครับ เข้าเมินขนาดนะครับ เข้าตั้งแต่เมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ปลายปีที่แล้วนะครับ ก็ มาดูนะครับ แวะเวียนมาดูบ่อยๆ ก็ยังมีอยู่นะครับ แต่ก็ฉลาดด้วยความชะล่าใจนะครับ ก็ หายไป ทิ้งระยะห่างไปเหมือนนั่นละนะครับ ก็ไม่ได้เข้ามาผ่อนะครับ แล้ววันนี้เข้ามาผ่อนะครับ โก๋นนี่นะครับ เปิ้นย้ายออกไปแล้วนะครับ บ่ฮู้ด้วยสาเหตุมาหยังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปผ่อข้างในนะครับ ตอนนี้ จะมานั่งดูตรงนี้นะครับ ที่ ปากฮูนี่นะครับ แต่ก่อนมาผ่อนี่ แม่จะบินเข้าออกเข้าออกนะครับ แต่ตอนนี้บ่มีแล้วนะครับ บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูด้วยกันนะครับ ก่อนนี้นะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยผมทำคลิปไปปีก่อนนะครับ คลิป เก็บน้ำผึ้งนะครับ หลังจากนั้นบ่กี่เดือนนะครับ มันก็กลับเข้ามาอยู่นะครับ แต่ตอนนี้นี่ บ่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเปิดดูนะครับ เพราะมันหยังเปิ้นถึงย้ายรังออกนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในด้วยกันครับ นี่นะครับ ตอนนี้บ่อยู่แล้วนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นนะครับ แต่มีฮอยนะครับ มีฮอยปลวกขึ้นกินฝานะครับ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ผึ้งย้ายรังนะครับ ก็ คาดว่านะครับ แต่อย่างอื่นก็บ่มีอย่างนะครับบ่มีมดบ่มีอย่างนะครับ แต่น่าจะเป็นผึ้งหรือ นี่ครับ บาใจปวกนะครับ เป็นศัตรูธรรมชาตินะครับ เจอหนอนผีเสื้อนะครับ นี่ครับ แน่ๆเลยครับ เป็นหนอนผีเสื้อนะครับ นี่ครับ เห็นตุด เจอจ้าๆเลยนะครับ จัดการเลยครับ นี่ หนอนจริงๆนะครับ มันจะอย่างอื่นนะครับ เจอ ศัตรูธรรมชาตินะครับ ครับ โดนหนอนผีเสื้อนะครับ เดี๋ยวจัดการ เทลังก่อนนะครับ แล้วก็เขาจะตั้งไว้ที่เดิมนี่นะครับ คิดว่าเดี๋ยวคงจะ เขาน่าจะกลับมาเข้าที่เดิมนะครับ ก็เอาวางไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ คิดว่ามันน่าจะพลาดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเขาจะจัดการวางไว้ที่เดิมนะครับ ก็ รู้สึกว่าจะมีผึ้งมาตอมแล้วนะครับ นี่นะครับ อาจจะเป็นผึ้ง หารังก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดู แหมกำนะครับ แหมปกี่วันนี้อาจจะมีข่าวดีก็ได้นะครับสำหรับรังนี่นะครับ เพราะว่าตอนนี้มีผึ้งมา เหมือนมีผึ้งมา สำรวจรังนะครับ นี่นะครับ บินเข้าออกเข้าออกนะครับ เดี๋ยวแหมสัก 4-5 วันมาดูกันนะครับ ว่าจะมีข่าวดีก่อนนะครับหลังนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็น นี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ ร่องรอยของความเสียหายนะครับ หนอนเข้าแผ่ หนอนเข้าแผ่ในหังนะครับ ดูครับ นี่ครับเป็นใยเลย นี่ นี่ครับดู นี่คือการสร้างความเสียหายนะครับ นี่ครับหลวงนางหลอดนางพญานะครับ รู้สึกว่าครั้งนี้จะ แยกออกไปหลายครั้งแล้วนะครับ เนี่ย นี่แหละครับคือ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ นี่ครับ นี่หลอดนางพญานะครับรู้สึกว่ารังนี้จะแยกออกไปหลายครั้งแล้วนะครับ เนี่ย หลอดนางพญา พระหลายขนาดนะครับ นี่คือความเสียหายนะครับ ของ หนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับ ถึง สาเหตุของผึ้งใหญ่หลังนะครับ นี่ ดูกันชัดๆเลยครับ ดู นี่นะครับ เอา ครั้งที่4นะครับ มาดูกันครับ แค่ขนาดแม่ประจำมีแล้วครับบอกว่า ข้างในจะเหลือก็ โอ้ผมมีเงียบอ่ะ มีแล้วนี่ใช่แล้วนี่
มีแล้วนี่ ใช่แล้วอัน โอ้
โอ้ยโดนหนอนผีเสื้อ
นี่แจ้
เสียหายเลย ตะกล้องมาถ่ายใกล้ๆแล้วครับ จะได้รู้ว่านี่คือปัญหา อีกอย่างหนึ่งของ คนทำผึ้งนะครับ นี่นะครับ ลังนี้เป็นลังที่ใหญ่มากนะครับ ดูข้างในนะครับ นี่อยู่ตั้งแต่เมื่อปีก่อนมาแล้วนะครับ แต่เจอศัตรูธรรมชาตินะครับ รู้สึกว่าจะโดน2ลังแล้วครับปีนี้นะครับ โดนศัตรูนะครับ หนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับ เข้าไปวางไข่นะครับนี่แมลลอนเนี่ยไข่มัน
ไปข้างในผีเสื้อข้างใน
นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับนี่เสียหายเลยไม่ได้ผลผลิตสักน้อยนะครับ เสียหายหมดเลยนะครับ
คนไปให้ดินดำ
ลังใหญ่มากนะครับลังนี้นะครับมาตามกว่า6 กิโล นี่นะครับ มาได้น้ำผึ้งสักน้อยนะครับ
เช็ดไปเห็นแล้วขาเขาเยอะเลยนะไม่รู้แก่
นี่
นี่
ครับศัตรูโดยธรรมชาติของผึ้งนะครับ
นี่ตัวนอนนี่นี่ตัวนอนนี่ นั่น กระดิกมันจะดี
กาดเลยนะ
เดี๋ยวต่อไปตัวต่อนี่ก็อันตัวไงอยู่ตัวมัน
โอ้แม่นแล้วนะ
สองหลังนะครับ หลังนี้ที่จริงเข้าไปแล้วใหญ่ที่สุด
ลังนี้ เต็มลังเลยครับ มาได้น้ำผึ้งแม้แต่น้อยเดียวนะครับ ก็ โดนศัตรูโดยธรรมชาติของผึ้งนะครับ
โอ้จะไป
ลังแตกไปแล้วนะครับย้ายลังหนีไปแล้วนะครับเสียดายมากๆเลยครับ มาตามกว่า6 กิโลนะครับลังนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือซากนะครับ ความเสียหาย ของหนอนผีเสื้อกลางคืนนะครับ ตีฝากไว้นะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ เฮ้ยกะ เนี่ย ต่อเนี่ย ก็ทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดเคลียร์เหียแล้วก็เอาวางไว้ที่เดิมนะครับ วางไว้ที่เดิมนะครับ ปิดฝาไว้เหมือนเดิมเลย หวังว่า วันหน้า เพื่อนจะกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ ก็ เรียบร้อยไปนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ที่เขาจะต้องเจอนะครับ เป็นศัตรูธรรมชาตินะครับ หนอนผีเสื้อเข้ากินนะครับ หนอนผีเสื้อเข้ากิน เข้าระบาดในลังผึ้งนะครับ ก็ เป็นศัตรูธรรมชาตินะครับ ก็เดี๋ยวก็มารอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่า ผึ้งที่มาสำรวจรังตอนนี้นะครับ อีก 4-5 วันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เพิ่นจะเข้ามาอยู่ก่อนนะครับ ถ้าบ่เข้ามาก็ ต้องรอต่อไปนะครับ แต่มาสำรวจที่นี่ มันน่าจะพลาดนะครับ นะครับ นี่คือปัญหาหนึ่งนะครับ ที่เขา คนทำผึ้งนะครับ ต้องเจอนะครับ ก็เป็นศัตรูโดยธรรมชาตินะครับ ก็บอกว่าจะแก้ไขจะได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมารอดูกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอลาทุกท่านเพียงที่อี้ก่อนนะครับ ก็ เป็นคลิป วันนี้เป็นคลิปสั้นๆที่แชร์ประสบการณ์นะครับ ปัญหาที่ เราจะต้องเจอนะครับ ก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ